พระองค์เสด็จมาหนึ่งค่ำเดือนเดือนสิบเอ็ดเนี่ยก็เราก็มาตักบาตรเอาวันหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยทำการ บิณฑบาตสามรอบ
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวม่อนนะครับภายใต้รายการเช็คอินถิ่นอีสานครับมื้อนี้พาพี่พาน้อง มาเบิ่งประเพณีวัฒนธรรมในช่วงออกพรรษาก็คือประเพณีตักบาตรเทโวครับพี่น้องนะครับ ซึ่งแต่ละท้องถิ่นนะครับหรือว่าแต่ละหม่องก็อาจสิจัดบ่ตรงกันนะครับ บางบ้านเพิ่นอาจสิจัดในช่วงสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับหรือว่าบางบ้านเพิ่น จัด แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับก็แล้วแต่แต่ละหม่องแต่ละบ่อนนะครับว่าเพิ่นสิจัด มื้อใดนะครับ มื้อนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านะครับประเพณีตักบาตรเทโวนะครับ เพิ่นมีหยังแหน่นะครับมีพิธีการจั่งใดแหน่นะครับซึ่งในช่วงออกพรรษานะครับคลิปที่ผ่านมากับพาพี่น้องไปเบิ่งในเรื่องของการเฮ็ดปราสาทเผิ้งเนาะพี่น้องนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งในช่วงออกพรรษามื้อนี้นะครับบ่าวมอนสิพาพี่น้องไปเบิ่งประเพณีการตักบาตรเทโวครับว่าเพิ่นมีวิธีการจั่งใดนะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวมอนพาพี่พาน้อง มาเบิ่งบรรยากาศประเพณีนะครับวัฒนธรรม ตักบาตรเทโวครับ สำหรับปีนี้นะครับอากาศข้างนอกฝนตกครับพี่น้องด้านนอกนะครับ ทางคณะกรรมการนะครับเพิ่นก็เลยเข้ามาจัดอยู่ในศาลาการประเรียนครับ นะครับ อาจจะมีพื้นที่ เบิ่งคับแคบแหน่จักหน่อยครับแต่จริงๆก็ศาลาก็กว้างอยู่ครับแต่ว่า จำนวนของพี่น้องที่มาร่วม งานประเพณีตักบาตรเทโวเฮานะครับเฮ็ด มาจำนวนหลายครับก็เลย เบิ่งก็จังคับแคบแหน่จักหน่อยนะครับ ครับสำหรับประเพณีตักบาตรเทโวนะครับก็ สิมีการจัดเป็นประจำทุกปีนะครับในช่วงเทศกาลออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะนะครับซึ่งบางหมู่บ้านหรือว่าบางพื้นที่นะครับเพิ่นก็สิจัดใน วันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับ บางบ้านบางหมู่บ้านนะครับเพิ่นก็สิจัดอยู่ แรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดนะครับก็คือหลังออกพรรษาก็แล้วแต่พี่น้องสะดวก มื้อใดนะครับ
วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งเขาเรียกว่าวันเทโวโรหณะ เป็นวันที่ประชาชนแต่ละหมู่บ้านแต่ละตำบล แต่ละอำเภอได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้น เพื่อเป็นการสนอง ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนา คำว่าวันสำคัญวันนี้คือวันที่พระพุทธเจ้าของเรานั่นคือพระองค์เสด็จลงมาที่สระอโนดาตลงมา รับบิณฑบาตจากพระสารีบุตรพระองค์ก็สั่งให้พระสารีบุตรเทศนาแก่มหาชนที่มารอเฝ้าพระพุทธองค์ การจะตักบาตรเทโวปกติวันปวารณาออกพรรษาเป็นวันเป็นวันหนึ่งค่ำ ตอนใกล้รุ่งตอนตีสี่ตีห้าเป็นวันปวารณาออกพรรษา ตักบาตรในวันสิบห้าค่ำ มันเป็นมันยังพระพุทธเจ้ายังไม่เสด็จลงมาแต่ว่าด้วยการสมมุติการกระทำของของคนว่า ความสะดวกในการที่จะจัดทำทำเป็นแบบสมมุติสมมุติว่าพระองค์เสด็จมาความเป็นจริงเป็นจังว่าพระองค์เสด็จมาหนึ่งค่ำเดือนเดือนสิบเอ็ดเนี่ยพระองค์พระองค์เสด็จลงมาก็เราก็มาตักบาตรเอาวันหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดเนี่ยดังนั้นการทำ จัดวันเทโวละจึงกำหนดเอาวันนี้เป็นวันที่เราทั้งหลายได้กระทำกัน การ ที่จะมาตักบาตรนั้นมันก็สุดแท้แต่ พุทธศาสนิกชนจะหามาได้ ของคาวอาหารหวานคาวทุกอย่างเป็นขนมนมเนยทุกอย่างสามารถเอามาเอามาใส่ได้ทั้งนั้นแหละตลอดทั้งโภชนาหารที่พระภิกษุสามเณรจะฉันได้เราก็เอามาถวาย และการถวายเราก็มีการจัดขั้นตอนในการถวายในการใส่บาตรว่า ระหว่างขนมและก็ข้าวสารอาหารแห้งเราจะไปใส่ปะปนกันมันก็จะเป็นการคัดเลือกสรรออกยากเราจึงได้ ทำการ บิณฑบาตสามรอบรอบหนึ่งใส่ใส่จตุปัจจัยรอบที่สองใส่ข้าวสารอาหารแห้งรอบที่สามใส่ข้าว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 สุกข้าวสวยอย่างที่พระจะสรรได้นี่แหละการการใส่บาตรได้กำหนดกันแบบนี้การที่เราทั้งหลายได้มาทำบุญวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีอย่างหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้มารวมกันทำบุญตักบาตรเทโวเรียกว่าวันโลเทโวโรหณะคือปีหนึ่งมีหนหนึ่ง หลังจากเทศกาลออกพรรษาถึงจะจัดงานประเภทนี้ขึ้นดังนั้นเราก็ควรจะน้อมนำจิตใจน้อมนำความศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาตั้งจิตตั้งใจมีเจตนาอันบริสุทธิ์มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ก็ขอ ให้ผลบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำกันในวันนี้จงมารวมเป็นเป็นเดชะเป็นพระปัจจัยให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ